งี้ใช่ไหมเออ
แล้วกาแฟที่จะทานแทนข้าวได้จะต้องเป็นกาแฟที่หวานจัด
อ๋อ
มันจัด เพราะความหวานความมันนะคะพอทานเข้าไปปุ๊บอย่างแรกเลยทำให้อิ่ม
จริง
ประหยัดค่าข้าวได้หนึ่งมื้อ
โอ้
สองคือทำให้มีแรงในการทำงาน
หวานจัดนี่หวานแค่ไหนลูก
ห้าช้อนชาต่อหนึ่งแก้วเยอะมากแล้วแม่ลิตาทานแบบนี้ต่อเนื่องกันมาตลอดสามสิบ
หูยเยอะนะ เออ เยอะ อืม
ปี ตื่นมาก็ไม่สดชื่น เริ่มตื่นสาย
อืม อืม
เวลาเดินเนี่ยเขาก็จะเริ่มบ่นปวดขา เพราะน้ำหนักตัวของเขามันเพิ่มมากขึ้นทำให้กางเกงตัวที่เคยใส่ได้ก็เริ่มใส่ไม่ได้
อืม อ๋อ
ลิตาเองก็เลยเลือกสิ่งที่ลูกคนหนึ่งคิดว่าดีที่สุดเท่าที่จะหาให้แม่ทานได้
อืม ค่ะ
ลิตาเปลี่ยนให้คุณแม่เขามาทานกาแฟคอร์ดี้พลัส
อืม
เพราะอย่างแรกอะค่ะคอร์ดี้พลัสเนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมาแล้วกว่า ห้า ปี
อืม
ถ้าไม่ดีจริงอยู่มาไม่ได้นานขนาดนี้
ค่ะ
แล้วกาแฟคอร์ดี้พลัสอะค่ะ หวานแต่ไม่มีน้ำตาล
อืม
มันแต่ไม่มีคอเลสเตอรอลที่สำคัญคือมีสารสกัดถั่งเช่าและมีสารสกัดเห็ดหลินจือด้วย
ค่ะ โอ้ อ๋ออันนี้มีประโยชน์นะ
ซึ่งแก้วแรก พอแม่ลิตาเขาลองทานคือเขาประทับใจจริงๆตั้งแต่ตอนชง
อืม
เพราะว่าหอมกาแฟมากแล้วไม่มีกลิ่นสมุนไพรมารบกวนเลย
อ้อ ค่ะ
ยิ่งพอชิมเข้าไปปุ๊บเขาบอกเลยว่า เออนี่เป็นกาแฟแก้วที่อร่อยที่สุดเท่าที่เขาเคยทาน
อืมอ๋อ
ตื่นมาตอนเช้าสดชื่นกระปรี้กระเปร่าซึ่งเขาสามารถใส่ตัวเองกางเกงตัวเก่าที่เขาเคยใส่ไม่ได้
เออ
และเขาเดินแบบนี้สำหรับลิตาเขาเดิน สี่สิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมงแบบต่อเนื่องกัน
โอ้โฮมันออกกำลังกายเลยเนาะอืม
มันคือการออกกำลังกายสำหรับผู้ใหญ่คนหนึ่งเหมือนกัน สิ่งที่เราพยายามดูแลคุณแม่มาทั้งหมด
ค่ะ
ประสบความสำเร็จแล้ว
อ๋อ
ท่านไหนก็ตามนะคะที่เป็นแบบแม่ของลิตาหรือแม้แต่กระทั่งคุณเป็นคอกาแฟที่กังวลเรื่องน้ำตาลกังวลเรื่องของคอเลสเตอรอล
อืม อืม
ลิตาอยากให้ลองจริงๆ